สวัสดีครับคุณผู้ชมก็เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอนะครับ Space Smartphone สี่ จี Speedy สี่จุดศูนย์ นะครับ จาก True Move H นะครับ ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ มาดูสเปคกันเลยนะครับ ข้างหน้าจะบอกว่าห้ามจำหน่ายนะครับ ก็คือแจกฟรีนะครับ นี่ครับ ข้างหลังจะมีสเปคบอกนะครับ คือรองรับ สี่ จี นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย สองพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ สาม จี แปดร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่ง นะครับ ซี พี ยู Quad Core หนึ่ง กิก นะครับ Android Lollipop กล้อง ห้า ล้าน กล้องหน้า สอง สอง ล้านนะครับ กล้องหลัง Auto Focus นะครับ พร้อมแฟลช รอม สี่ กิก แรม ห้าหนึ่งสอง นะครับ ขนาด สี่จุดศูนย์ แบตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ กล่องจะเป็นพลาสติกนะครับ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้อย่างนี้นะครับ โอเค มาดูข้างในกันเลย มีวอยของ True ติดอยู่นะครับ โอ้ my god <laughs> ออกมาแบบนี้เลยนะครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับชาร์จแบตจะเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสาย Micro ยู เอส บี แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหูฟังแบบ In Ear นะครับ อ่า แบบ Earbud แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันนะครับ จาก True ก็อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ มีคู่มือแล้วก็เคสใสมาให้ด้วยนะครับ นี่คู่มือภาษาไทย แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ เป็นตัวนี้ แล้วก็จะเป็นแผ่นกันรอย หมดแล้วครับ มีแค่นี้ จากนั้นเราก็มาดู ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เอ่อ เป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่า สีเคลือบเงาเหมือนโลหะนะครับ มีไฟแฟลชแล้วก็มีกล้องนะ ด้านล่างจะเป็น ไมโคร ยู เอส บี แล้วก็ลำโพง แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ ด้านข้างเป็นปุ่ม power แล้วก็ volume แล้วก็อันนี้ ช่องเสียบหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิล ก็จะมีแค่นี้ครับ หามาดู ข้างในเครื่องนะครับ ที่เปิดฝาด้านหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องเสียบซิมจะมีสอง สองช่องนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ อันนี้รองรับ สี่จี นะครับ อันนี้จะเป็นรองรับ สองจี นะครับ ช่องที่สอง แล้วก็ช่องใส่ Micro ยู เอส บี สี่จี จะมีแค่ หนึ่งพันแปดร้อย กับ สองพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ สามจี มี แปดร้อยห้าสิบ กับ สองพันหนึ่ง แล้วก็ สองจี จะเป็น แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ตามนี้ โอเค เราใส่แบตดูนะครับ เราก็มาดูต่อนะครับ มาดูหูฟัง ดู Micro ยู เอส บี สายได้มาตรฐานหรือไม่ อ๋อ เหมือนกัน เหมือนกันกับ True True ที่เป็นรุ่น Super One ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี มีใบเสร็จให้ทั้งสามใบนะครับ อันนี้ก็สิทธิ์ย้ายค่ายนะครับ แล้วก็ซิมยกกวน True สิบ บาท แล้วก็ใบเสร็จ True Move หนึ่งพัน นะ แล้วก็ อันนี้เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ ซิมนะครับ โอเค มาดูซิมนะครับที่เขาให้มา อันนี้เป็นซิมยกกวน น่าจะเป็นซิม สำรองไว้ให้ใช้ เป็นซิมที่สอง อันนี้จะเป็นซิมยกกวนนะครับ ซิมที่สองที่ให้มา แล้วก็อันนี้เป็นซิมย้ายค่าย ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเราได้ซิมมาแล้วนะครับ ก็ใส่ซิมก่อนดีกว่า อ้าว เป็นไมโครซิม ซิมย้ายค่ายเอาไว้ที่ซิมที่สองแล้วกัน อันนี้เป็นซิม ยกกวน โอ้มีทั้งนาโนซิมก็ได้นะครับนี่ เป็นทั้งไมโครซิมแล้วก็นาโนซิม ใช่ไหม เห็นมีรอยอยู่ รอยปรุ โอเค ใส่เรียบร้อยแล้วก็ เริ่มเลย เปิดเครื่อง สวัสดีครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราแกะกล่องเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็มาดูภายในตัวเครื่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้จะเป็น True Smart สี่ จี นะครับ Speedy สี่จุดศูนย์ นะครับ รองรับ สี่ จี นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย สองพันหนึ่ง นะครับ สาม จี แปดร้อยห้าสิบ ทับ สองพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ สี่ ซี พี ยู นะครับ Quad Core หนึ่งจุดศูนย์ กิก Android Lollipop นะครับ ห้าจุดศูนย์ นะครับ กล้อง กล้องหลัง ห้า ล้านนะครับ กล้องหน้า สอง ล้านนะครับ รอม สี่ กิก แรม ห้าหนึ่งสอง นะครับ หน้าจอ สี่จุดศูนย์ นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะข้างในแอปนะครับ ที่ให้มาก็จะเป็นแอป ส่วนใหญ่จะเป็นของแอปตรวจสอบอายอดเงินคงเหลือนะครับ iService การทำงานของเครื่องนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นราคาแพงก็ถือว่าช้ามากนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ต้องการใช้นะครับ เบอร์นี้ เอ่อ เครื่องนี้รุ่นนี้ประมาณนี้ก็ยอมรับได้นะครับ เพราะว่ามัน มันครบ มันครบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่ จี สาม จี นะครับ สอง จี นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ นี่ก็จะเป็นแอป iService นะครับ แล้วก็ แอป เซเว่น แล้วก็แอปดูทีวีนะครับ ผ่าน ผ่านมือถือเรานะครับ อันนี้ผมจะลองถ่ายวิดีโอกับถ่ายรูปมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ insert เข้าไปในวิดีโอให้ดูนะครับ ว่าผลงานการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทดสอบถ่ายดวงอาทิตย์ตอนเช้านะก็จะประมาณนี้ ซูม ซูมได้ สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ อันนี้คือปกติ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับผมคือ วิดีโอความชัดก็โอเคนะครับ แต่ว่า ความละเอียดมันจะได้อยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ ภาพนิ่งก็โอเคนะครับ ถือว่าคมชัดภาพสดมากนะครับ นี่จะให้ดูทีวีนะครับ ลองดู ดูทีวีผ่าน อันนี้ผมจะใช้ Wi-Fi ให้ดูก่อน เดี๋ยวตอนหลังๆจะทดสอบ สี่จี ให้ดูนะครับ test speed สี่จี ให้ดู นี่ให้ดู ผ่าน Wi-Fi ก่อน เรามาลองทดสอบ สี่จี กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูแอปต่างๆนะครับ ก่อนอื่นทดสอบผ่าน อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ก่อนนะครับ ค่าปิง ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ค่าดาวน์โหลด สิบสอง เมกนะครับ ตอนนี้มารอดูค่าอัปโหลด ค่าอัปโหลดอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ เค นะครับ ไม่ถึง หนึ่ง เมกนะครับ อ่า ทดสอบอีกรอบหนึ่ง โอ้ ค่าปิง ห้าร้อย ตามสเปคอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ Wi-Fi ที่ส่งมาก็ อยู่ที่ สิบ เมกนะครับ ทับหนึ่งก็คือ ดาวน์โหลด สิบ เมกนะครับ อัปโหลด หนึ่ง เมกนั่นเองนะครับ โอเค เรารู้ผลของ Wi-Fi แล้วนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบ สี่จี นะครับ ของ TrueMove H นะครับ ของค่ายอื่นยังไม่ได้ลองนะครับ อันนี้ลองเฉพาะค่าย TrueMove ก่อน เปิดการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ปิด Wi-Fi มีสัญลักษณ์ขึ้นแล้วนะครับ สี่จี เราก็ไปที่แอป Test สี่จี Test Speed นะครับ เดี๋ยวเคลียร์แอปก่อน มีอะไรค้างอยู่ไหม ลบให้หมด ทีนี้เราก็เข้าไป test ได้เลย อันนี้คือ สี่จี ของ TrueMove H นะครับ ปิงอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้าหก แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ เก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจฟรี Unlimited นะครับ สามร้อยยี่สิบ เมก ต่อวันนะครับ test เป็นครั้งที่สองนะครับ ปิงอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้าหก เมกนะครับ แล้วก็ อัปโหลดอยู่ที่ แปดจุดห้าเก้า นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ก็ถือว่าเสถียรนะครับ อยู่ค่าใกล้เคียงที่เทสไปสองครั้งก็ ไม่ต่างกันมากนักนะครับ โอเค เรารู้ สี่จี ว่ามันรองรับ สี่จี แล้ว แล้วก็เทส สี่จี ให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็แอปอื่นก็ลองไปเล่นดูนะครับ อันนี้ผมจะลงแอปไว้เยอะพอสมควร จึงทำให้มันเครื่องมันช้านิดนึง โดยพื้นฐานเราแอปทั่วไปก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับตามปกติ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดแอปหลายๆตัวพร้อมๆกันโดยที่ไม่รีเซ็ตแอปนะครับ มันก็จะเกิดอาการหน่วงช้านิดนึงนะครับ โดยเฉพาะ ไลน์ นะครับ เท่าที่เล่นมา ถ้าเปิดแอปอื่นค้าง ไลน์ จะช้ามาก สำหรับคนที่ใจเย็นก็โอเคนะครับ คนที่มีทุนก็สามารถซื้อเครื่องแพงๆมาเล่นได้ ก็ไม่มีปัญหาอะไร สำหรับคนที่ไม่มีงบก็เป็นเครื่องสำรองก็โอเคครับ ใช้ได้ กล้องตัวนี้จะเป็นกล้องหน้า สองล้านนะครับ กล้องหลัง ห้าล้าน ก็ลองเล่นดูนะครับ นี่ครับการเปิดกล้องก็ใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียว ผมจะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ สำหรับภาคที่ออกภาคสนามผมก็ถ่าย ถ่ายมาแล้วเดี๋ยว insert วิดีโอให้ดูนะครับ การจับภาพจะเป็น auto focus นะครับ คือจับเป็นจุดที่เราแตะ ถ้าขึ้นสีเขียวปุ๊บก็แสดงว่าเขาโฟกัสเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ นี่ครับ ถ้าเราโฟกัสตรงนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นสีเขียวเราก็กดถ่ายรูป ก็จะเป็นโหมด Beauty Shot ด้วยนะครับตัวนี้ น่าสวย ลองถ่ายดูนะครับ พอเราถ่ายเสร็จปุ๊บ มันจะปรับปรับเป็นนวลเนียนขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ การตั้งค่านะครับ ผมที่จะตั้งจะตั้งค่าไว้ที่ความละเอียด ชัดที่สุดนะครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้จะเป็นโหมด Beauty ส่วนวิดีโอก็จะปรับละเอียดนะครับ ปรับสูงสุด โอเค เดี๋ยวดูใน Insert วิดีโอให้ดูนะครับว่าความสามารถเขามากน้อยแค่ไหนนะครับนะครับ Lollipop ห้าจุดหนึ่ง นะครับ Android ก็เป็น True Smart สี่ จี Speedy นะครับ Lock V วี สิบหก สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้ก็คือ ล็อกให้ใช้ True นะครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ เขาคงจะใช้ค่ายอื่นไม่ได้ นอกจากจะปลดล็อกนะครับ ก็คืออัพเฟิร์มแวร์ใหม่ อัพ flash ROM ใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชัน Unlock ก็จะสามารถใช้ค่ายอื่นได้ เดี๋ยวถ้าเรา Unlock เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแอปพื้นฐานนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็มีแค่นี้ สำหรับการรีวิวนะครับ True Smart สี่ จี Speedy นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม เจอกันในวิดีโอถัดไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ